ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Luxury วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถกระบะที่กลับมาพร้อมความดุดันและความทันสมัยมากยิ่งขึ้น นี่คือ Tata Xenon สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดจากผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติอินเดียที่เตรียมเข้ามาสั่นสะเทือนตลาดกระบะทั่วโลก Tata Xenon สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแกร่ง บึกบึนและมีเอกลักษณ์ไฟหน้าทรงเรียวยาวแบบเลดพร้อมไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียม พร้อมกันชนหน้าแบบยกสูงเสริมความบึกบึนและสมรรถนะในการลุยทุกสภาพถนน ด้านข้างตัวรถโดดเด่นด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่และเส้นสายตัวถังที่ดูแข็งแรงล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วให้ความรู้สึกพรีเมียมด้านท้ายของรถออกแบบเรียบง่ายแต่มีความทันสมัยด้วยไฟท้ายเลดแนวนอนและกันชนหลังที่ออกแบบให้เหมาะกับการใช้งานเชิงพาณิชย์หรือออฟโรด ภายในห้องโดยสารของ Tata Xenon สองพันยี่สิบห้า มีการยกระดับวัสดุและการออกแบบให้ดูหรูหรามากขึ้น เบาะนั่งหุ้มหนังแท้พร้อมแผงคอนโซลหน้าที่ดูทันสมัยมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้ความบันเทิงระหว่างการขับขี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้านพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบทำให้ผู้ขับควบคุมข้อมูลต่างๆได้อย่างสะดวกระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวาเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทาง ด้านขุมพลัง Tata Xenon สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและแรงบิดกว่า สี่ร้อย นิวตันเมตร พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือเส้นทางออฟโรด ตัวรถให้ความมั่นใจในการควบคุมและความทนทานต่อทุกการใช้งาน ระบบความปลอดภัยก็ถือว่าครบครัน ทั้งถุงลมนิรภัยระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวกล้องมองรอบคัน และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันเพิ่มความปลอดภัยทั้งสำหรับผู้ขับและผู้โดยสาร Tata Xenon สองพันยี่สิบห้า เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่สามารถใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวัน งานเชิงพาณิชย์ หรือแม้แต่การเดินทางท่องเที่ยวแบบลุยๆด้วยราคาที่คุ้มค่าพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยและดีไซน์ที่โดดเด่น หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม Auto Luxury เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆรุ่นล่าสุดจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า